สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดัมซิ่งค่ะ วี สอง นะคะ จุกกับสาวรักจ้า มื้อนี้เฮาจะมาเบิงแมคโครค่ะ พามาเบิงแมคโครเด้อพี่น้องเด้อแมคโครไม้ป้ายแดงค่ะ เทียบเท่าป้ายแดงนะคะ ได้ประมาณยี่สิบ กว่าชั่วโมงค่ะ อีกคันก็ประมาณสี่สิบชั่วโมงนะคะ สองค่ายยักษ์ใหญ่ค่ะมื้อนี้ พร้อมขึ้นเวทีมวยค่ะ วันนี้พร้อมชกนะคะ พร้อมชกค่ะ เขาสิเอามาทดสอบการทำงานให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะว่า สองรุ่นสองค่ายนี้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความใหญ่ เกือบเท่ากันค่ะ ความใหญ่เท่ากันนะคะ ตัวรถขนาด น้ำหนักยี่สิบตัน ประมาณยี่สิบตันนะคะเท่ากัน ความจุบุ้งกี ก็เท่ากันค่ะ แต่ว่าความแตกต่างก็คือ เครื่องค่ะ ซานี่จะร้อย จะหนึ่งห้าแปดนะคะ ตัวเครื่อง คันนี้จะเป็นหนึ่งสามแปดค่ะ โคมาสุนี่ ร้อยสามสิบแปดนะคะ เครื่องมิตซูค่ะ สี่สูบเหมือนกันค่ะสี่สูบ common rail นะคะ ราคากะ สองล้านปลายกับสามล้านกลางๆค่ะ ซานี่ตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าล้านนะคะ ส่วนโคมาสุก็อยู่ที่ประมาณ สามล้านสามล้านกลางๆค่ะสามล้านห้านะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้เขากำลังเติมน้ำมันพี่น้องกำลังวัดน้ำมันกันค่ะว่า เติมน้ำมันเท่ากัน เอาลงเฮ็ดงาน หนาเดียวกัน ขั้นในสิประหยัดน้ำมันกว่ากันนะคะ เขาก็มาวัดกันที่ว่า ความเร็วนะคะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่บอกดีกว่ามันบ่เซอร์ไพรส์เนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาสิเอาไปเบิ่งเดี๋ยวสิไปเบิ่งกันว่าเขาสิเฮ็ดงานกันจังไดนะคะ เพื่อที่จะทดสอบ ของรถสองรุ่นนี้นะคะ พี ซี สองร้อยค่ะ วันนี้ก็มีเฒ่าแก่ มาเบิงหลายค่ะเฒ่าแก่สนใจสิซื้อรถเนาะก็มาลุ้นกันมาเบิงกันค่ะ วันนี้มาเจอคนดังค่ะ คนดัง ป๋าชาติกับป๋าทิน สวัสดีครับอยู่กับผมชาติเจริญทรัพย์ครับ นี่กะนี่ค่ะสวัสดีครับอยู่กับผมหกล้อดำกรีนครับมาใช่ไหมเสียงแบบนี้ใช่ไหม หกล้อดำกรีนครับ เอออยู่กับพี่ทินทบบัณฑิตกันนิกาจ้าค่ะ มาดูแมคโครใหม่นะรุ่นใหม่ล่าสุด จากค่ายซานี่แล้วก็ค่ายโคมาสุนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่นางรองค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์
ตรงนี้มันช้ำนิกบ่
บุรีนางรอง
นางร่อง
ค่ะ ออกจากนางรองมาห้าโลหรือเปล่าค่ะ ค่ะ
กินเลย
ตอนนี้ก็บ่ายเกือบบ่ายสองค่ะ เดี๋ยวมือลงเกียวเดี๋ยวหนูโทรหาเด้อไปทายบ่
ครับ ไป อยากไป
ค่ะ
โทรหาหน่อยเด้อ เสียดมเกี่ยวเองบ่ ไม่จ้างเขาไปเกี่ยว
ฮะเกี่ยวใส่กันก็น้องนั่นแหละมันมันขับได้ทุกคนนะ
ไปแถวใด
แถวบ้านก็มีกขอยู่เดี๋ยวแต่เบิ่งว่ามันสิได้ลงเกี่ยวใส่ก่อนค่ะ
ก็บอกได้เด้อ
ค่ะ
อยากเบิ่งรถใหม่
กินแล้วสู้ทั้งคืน
กินแล้วสู้ทั้งคืน
ลุกมาเยี่ยวทั้งคืนครับ
<laughs> วันนี้มีคนมาดูแมคโครเยอะเลยค่ะ มีแต่เท่าแก่นะคะ สองคันนี้ก็เป็น เอ่อรถมาจากบ้านกวดค่ะอำเภอบ้านกวดทั้งสองคันค่ะ เศรษฐกิจไม่ดีนะแต่มีแต่เท่าแก่ออกรถเลยค่ะ โคมัสุ
ตลับเมตรผมมีอยู่เดี๋ยว แม่นบอกแม่นครับ นี่รถผม
ตอนนี้กำลังเติมน้ำมันวัดวัดระดับน้ำมันกันค่ะ รถดำหลายค่ะพี่น้อง มีผู้สาวน้ำค่ะมื้อนี้มีสาวมาดูรถเกี่ยวโอ้รถเกี่ยวมันว่า รถแบ็คโฮด้วยค่ะ
ครับ เอส วาย สองร้อย รุ่นประหยัด
เปิดเปิดแมสหน่อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะเป็นพิตตี้พิตตี้ให้หน่อย ค่ะ
ห้าห้ากับเจ็ดห้านี่อยากได้หลายแน่ เจ็ดห้ากับหนึ่งสามห้าป่ะครับ เป็นปีป่ะ เขาเฮ็ดงานพวกเฮ็ดเสาไฟฟ้าเฮ็ดหยัง แต่นี่นี่
วันนี้ป้าตุงก็มาค่ะมาถึงกิเลสขึ้นเลยนะคะ
กิเลสขึ้น
เห็นรถใหม่นี่
โอ้โห
กิเลสมีดังขุนเขา
โอ้ยเหงื่อแตกเลยล่ะ
นี่นี่นี่มีช่องนี้มีฮะ โตปะตุ้ง อ่าเชิญครับเชิญเชิญ อ่า คุณลุงฮะสวัสดีครับเป็นนายผมเองอ๋อครับคนหนุ่มเปิดแหกนิดนึง ดีครับ เดี๋ยวจะอุดหนุนอีก
ป๋าครับ เฮ้ยรับรับ ป๋าป๋า
ว้าไม่กิน
เฮ้ยยิงนะ
เฮ้ยไม่ยิง
ฮะ ทำไม อย่าโดนดิ
มาแล้วโอ้ยไม่เอา
ไม่ได้ให้เอาให้กิน
ไม่ผมกินมาแล้ว
กินอะไรมา อย่าอย่าอย่าปฏิเสธอย่าปฏิเสธผมเครื่องนะ
ทำใหญ่ไหม
อย่าโดนดิ เอา ให้นะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้สาวรัก
เดี๋ยวให้กองสาวรัก เอาอะไรหมูเห็ดไปไกล
เอาหมูกรอบ ค่ะ
สาวรักหมูกรอบอันนี้ จะใส่ถุงให้นะ จะกินไข่
บ่แม่นหมูกรอบเลยนั่น
เนี่ย
นี่ยังก็กินเอานี่เลยก็ได้เอานี่แหละ โอ้หอย ตามกันได้นั่น
กรอบดี ไปไหนล่ะ
ไปถ่ายรถกัน รถไหลรถไหล เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จก็จะได้ขึ้นเวทีเวทีมวยนะคะ ไม่ใช่คนชกกันนะคะจะเป็นรถนะคะ รถรถรถกับรถ
เดี๋ยวก็ถอยแล้ว